คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น สาม ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขเด่น สาม เลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้ว เจ็ด งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ หนึ่ง ใช้แถวที่ เจ็ด บวกด้วยแถวที่ สิบ บวกด้วยแถวที่ สิบเอ็ด บวกด้วยแถวที่ สิบสี่ และบวกด้วยแถวที่ ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย หนึ่ง ก็จะได้เลขเด่น สาม ตัวบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ก็จะได้เลขเด่นเก้า เลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกห้าเก้าสาม ก็เข้าเลขเก้า เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสามตัวบนหกศูนย์หก ก็เข้าเลขหก เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่เจ็ดติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ก็จะได้เลขเด่นห้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองใช้แถวที่เจ็ดบวกด้วยแถวที่แปด สามครั้งและบวกด้วยแถวที่สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสาม ก็จะได้เลขเด่น สามตัวบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสามเป็นยี่สิบเก้า ก็จะได้เลขเด่นเก้า เลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกห้าเก้าสาม ก็เข้าเลขเก้า เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสามตัวบนหกศูนย์หก ก็เข้าเลขหก เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่เจ็ดติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบน งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามเป็นสามสิบแปด ก็จะได้เลขเด่นแปด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่สาม บวกด้วยแถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่เก้า บวกด้วยแถวที่สิบสี่ และบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่น สามตัวบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ก็จะได้เลขเด่นสาม เลขท้ายสามตัวบน งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกห้าเก้าสาม ก็เข้าเลขสาม เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสามตัวบนหกศูนย์หก ก็เข้าเลขหก เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่เจ็ดติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบน งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้า ก็จะได้เลขเด่น เก้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับ สาม ตัวบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ